นี่แหละพี่น้อง เจ้าที่เห็นจังซี่แหละเขากำลังตัดถิ่มเบิดได้ดอกไม่ได้ดอก เรียงโต๊ะไปโอ้ จบเกม เที่ยงจบเลย นี่แหละครับ เหตุผลที่ว่า ขันมาสายไปก็สิเฮ็ดแต่แบบนี้ครับวันอะไร อู้ยบ่ได้ บ่ได้ ตามหาเจ้าของ Maar wat bent u eigenlijk aan het doen nou? En,
Nou, kijk, er zit te veel geel in, uh, dat mag niet.
oh, die, die bedoelt u?
Uh, ja, die ken nog net. Dat is juist het probleem. Die, die ken nog net, want er zit nog wat rood in. Maar ja, misschien is het volgend jaar, maar de hele gele haal ik er nou uit. En die zijn ook virus bij en die moet je ook niet hebben. Want dat,
Oh, net zoals uh, dat bedoelt u?
ja, die hele gele moeten sowieso weg. Dat is, dat is niet goed. Kijk, dit is de goede kleur zo.
Oh, die.
Ja, die is eigenlijk ook niet helemaal goed. Die haal ik ook weg. Kijk, dan spuit ik.
Ja.
En ik kom hier. Ah, hij is wel mooi, maar uh, hij is te veel geel. En als je dat niet doet, dan wordt op een gegeven moment wordt alles geel. Dan wordt, uh, is meer dan de helft geel.
Oh.
Kijk, dit is de eigenlijke kleur. Maar hij gaat langzaam een beetje geel worden.
Oh, en die dan? Die, die is wel oké.
Ja, die ken nog wel. Daar zit nog rood in, kijk. Hier zit nog steeds rood in. Als ik dat allemaal weg moet halen, maar ja, misschien is het volgend jaar helemaal geel, dan moet die ook weg. Kijk, de meeste, de meeste zijn helemaal geel.
Ik vind het wel, ik vind het wel mooi, maar
Nou,
<laughs> jammer.
maar uh, dat krijg ik niet door de keuring.
Oh.
Het is niet lelijk, daar gaat het niet om.
Maar die gaat nu, uh, dat die gaat helemaal naar de veiling toe of zo? Of, uh...
Nou, deze niet meer, maar dat doen we in winters in de tunnel. De, dit is wel een mooie soort. Ja, die gaan naar de veiling. Ook die ook.
Oké, ik, ik ga u niet storen. Ik ga uh,
Nee, nee.
pakken en dan uh, ga ik.
Ja, zoek maar een beetje knap uit. Zij, uh, zij heeft ze wel.
Ja. Gewoon van uh, de mevrouw, ja? Dank u wel.
Ja, heb je hele, heb je hele verse.
Dank u. ก็เลยไปซื้อครับ นี่แหละเบิ่งกันแล้วครับ ซื้อสิบเอ่อเรียกว่าจากสวนสดๆเลยครับอันนี้อ่ะเลยไปซื้อเขามาเลยอ่ะ
ดอกเดียวสองสีเจ้าเห็นบ่
สองสีสามสีผมมีสีขาวนำเอาเจ้าเจ้าจำ
ดอกเดียวไหมป๊าด
นี่นะครับเอาซื้อได้ยี่สิบบาทเตรียมเลยเอเล่เลยคุณ
ยี่สิบบาทคือได้หลาย ป๊าดบ่ย้านมันหัก
เอาเอาใส่ถุงพุ่นกันเลยตัวอยากไป
บ่นั่นล่ะใส่
ป๊าดอ่ะ
หักหักเลย
เต็ม เต็มเอเล่เลยครับพี่น้องพุ่นนะอ่ะนี่แหละครับสำหรับมือนี้เนาะครับเนาะขันมาซ่าก็ได้เจอแบบนี้นะครับผมก็จะก็จะตัดแบบนี้เลยนี่นี่นี่นะครับผมคือเก่าครับอดใจไม่ได้อีกแล้วมาเห็นดอกนี้มันก็บานนะแต่ว่าชุดนี้นี่มันสิเป็นเอกอีกแบบหนึ่งเห็นไหมครับผมนี่ไงครับผมมาแล้วผมก็อดใจไม่ได้ว่าจะไม่ถ่ายคลิปถ่ายอะไรแต่ว่าอันนี้มันเป็นสีเหลืองออกขาวนะครับดูแล้วทุ่งนี่เหมือนทุ่งลุยลายเลยครับทุ่งลุยลายแต่ไปตามไปด้วยดอกไม้ที่มันเยอะแยะอย่างนี้นะจะไปหาดูที่ไหนได้ครับผมนอกจากที่นี่ที่เดียวแห่งนี้เอออาจจะมีที่อเมริกานะนี่ครับผมดูได้เลยครับผมไม่ใช่พูดของเล่นๆนะครับอันนี้ของจริงเลยนะครับดอกไม้เป็นดอกทิวลิปเหมือนกันแต่คนละสายพันธุ์นะครับคนละสายพันธุ์นี่ดูได้เลยนะครับเรื่องสีสันเนี่ยโอเคครับผมแต่ว่าเรื่องกลิ่นเรื่องอะไรนี่มันจะไม่ค่อยหอมเท่าไหร่หรอกไม่มีไม่มีกลิ่นเลยนะครับอ่ะโอเคครับอ่ะโอเคครับผมเมื่อได้ดูแล้วนะครับผมก็อดใจไม่ได้ที่ต้องมาถ่ายให้ดูให้เห็นกันตั้งพุ่นกับอีกมุมนึงครับผมอีกทางโน้นครับสีม่วงสีแดงเต็มไปด้วยดอกไม้ก็ขอจบไว้อีกสักก่อนนะครับเนาะตามคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้ก่อนละแค่นี้ครับเพราะต้องเดินทางต่อไปนะครับ
กำละบาทติทีละกำละสอง
คำละ